สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับแผนภูมิรูปวงกลมนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เดี๋ยวครูจะให้ครูมดพาเด็กๆทำกิจกรรมก่อน
เด็กๆ คะรู้จักเพลงลมเพลลมพัดไหมคะ รู้จัก เรามาเล่นเกมลมเพลลมพัดกันดีกว่า ถ้าพร้อมแล้ว ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ ให้จิ้มแก้มคนข้างๆตัวเองค่ะ
แล้วถ้านั่งคนเดียวล่ะคะ
นั่งคนเดียวก็จิ้มตัวเองนะคะ จิ้มหรือยังจิ้มหรือยัง จิ้มหรือยังนะ
จิ้มเบาๆนะคะ
จิ้มเบาๆ ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ ให้เด็กๆทุกคนนับเลข1แล้วก็ถัดไปแบบ1 2 3 4นับ1ถึง4
ก็ใครได้เลขอะไรก็จับไปก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง
สาม สาม สี่ ตอนหนึ่งสอง หนึ่งสองโอเค
โอเค
ได้เลขของตัวเองแล้วให้เด็กๆลุก มา เลข1มาตรงหน้านี้ค่ะเลข2อยู่ฝั่งนี้3อยู่ฝั่งนี้แล้วก็4อยู่ข้างหลังสุดเลย
หนึ่งอยู่ข้างหน้านะคะเลขหนึ่งอยู่ข้างหน้าเลขสองอยู่ทางซ้ายมือของ
ซ้ายมือของนักเรียน
โอเคแผนภูมิรูปวงกลมนะคะก็คือแผนภาพที่เป็นลักษณะเป็นรูปวงกลมนะคะจะแบ่งออกเป็นส่วนๆนะคะโดยทุกส่วนเนี่ยจะรวมกันแล้วได้ 100% นะคะแล้วก็แผนภูมิรูปวงกลมเนี่ยจะมีมุมทั้งหมด360อย่างที่เด็กหญิงอ้ำได้พูดไปนะคะแล้วก็สัดส่วนของแผนภูมิรูปวงกลมในแต่ละแบบจะไม่เหมือนกันค่ะมันจะแปรผันไปแล้วแต่ว่าเราอยากจะให้มันเป็นแบบไหนนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันจะรวมกันได้360แล้วก็รวมกันได้เป็น 100% นะคะทีนี้เดี๋ยวครูเนี่ยจะพามาทำความรู้จักกับสูตรที่เดี๋ยวเด็กๆจะต้องใช้ในการทำกิจกรรมต่อไปนะคะกิจกรรมกลุ่มนะคะสูตรแรกนะคะก็คือ สูตรหาเปอร์เซ็นต์ของวงกลมนะคะ เคยเรียนมาไหมคะ เคยเรียนมาไหมคะ เด็กชั้นป .6 เคยเรียนมาไหมคะ เคยหรือยัง
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคยเรียน
บางคนเคยแล้วบางคนยังไม่เคยนะคะ สูตรหาเปอร์เซ็นต์ของวงกลมนะคะ ก็คือเราจะใช้จำนวนที่เราต้องการหา หารด้วยจำนวนทั้งหมดนะคะ แล้วก็เอามาคูณ 100 นะคะ ต่อไปเป็นสูตรหามุมของพื้นที่วงกลมนะคะ อันนี้ วันนี้เด็กๆจะยังไม่ได้ใช้สูตรนี้ แต่ว่าครูจะเกริ่นไว้ก่อนเผื่อในระดับต่อไปเด็กจะได้รู้ไว้นะคะ ก็คือจำนวนหารด้วยจำนวนทั้งหมดแล้วก็คูณด้วย 360 องศานะคะ แล้วก็สูตรสุดท้ายนะคะ ก็คือสูตรหาจำนวนจะใช้ในกรณีที่โจทย์เนี่ยให้เปอร์เซ็นต์มาแล้ว แต่ว่าไม่ได้ให้เป็นจำนวนย่อยมา อันนี้ก็จะ advance ขึ้นไปอีก ก็ยังไม่ได้ใช้แต่วันนี้จะได้ใช้สูตรนี้นะคะ แต่ว่าสูตรหาจำนวนเนี่ยจะเอาเปอร์เซ็นต์หาร100แล้วก็คูณด้วยจำนวนทั้งหมดนะคะอันนี้ครูก็ขอเกริ่นเอาไว้ 3 สูตร แต่ว่าสูตรที่จะได้ใช้ก็คือสูตรบนนี้นะคะ ต่อไป เราก็จะทำกิจกรรม เดี๋ยวจะมีคุณครูประจำฐาน 4 ฐานนะคะ
คุณครูเขาข้างผม เลือกกูสิ
เอาปากกาไปด้วย
เจอแน่ตาม พิงกี้หนูไม่อยากได้
เด็กๆทุกคนฟังก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะจะเป็นการ แก้ปัญหาประยุกต์นะคะ ครูจะให้เด็กๆชั้นป .6 ทุกคนนะคะวาดรูปวงกลมยังไงก็ได้ ให้ออกมาเป็นวงกลมให้เป็นวงกลมที่สุด จะใช้วิธีไหนก็ได้ เราไม่มีอะไรให้นอกจาก
ของเราอะจะได้
ใหญ่ค่ะใหญ่ให้มันไม่เกินกระดาษ วงกลม จะใช้อะไรวาดวงกลมก็ได้นะคะให้แบบไอ้ต้องรัก
ไม่กลมก็ไม่เคยเกิด
เอาใหญ่วงใหญ่ไหมอะ
วาดให้เป็นไม่ต้องใหญ่เกินหน้ากระดาษแต่ว่าอย่าเล็กเกิน อย่าเล็กเกินเอาให้มันเหมาะสมกับกระดาษนะคะ เอาให้เหมาะสมตรงไหน นี้ได้นะคะวงกลมแล้ว
หนูค่ะหนูมาหนูค่ะ
กับกระดาษนะคะให้เหมาะสมกับกระดาษ
โชว์เพื่อนนี่โชว์เพื่อนนี่ดูวงกลมของเรา อุ้ย
ไม่เอาลง
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
เรียกนิดเดียวใช่ไหม มันต้องเสร็จเลย
เอา
มีกลุ่มไหนยังไม่เสร็จไหมคะ กลุ่มแรกเสร็จหรือยัง กลุ่มไหนพร้อมแล้วให้ครูประจำกลุ่มนะคะทำกิจกรรมได้เลยนะคะ ให้เวลาทั้งหมด 10 นาที พร้อมตกแต่ง 10 นาทีพร้อมตกแต่งตามธีมแต่ละกลุ่มนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
อ่ะ ครูมีครูตั้งจำนวนไว้ครูอยากได้ผลไม้อะรวมกันแล้วได้300 300 300ลูกเหรอ300ลูกเอาผลไม้อะไรก็ได้ประมาณ สักสี่ในวงกลม ไม่ให้เด็กๆคิดกันข้างนอกก่อน เปิดให้ดู
ผลไม้สี่ให้รวมกันได้สาม
เออสี่ชนิดให้มันรวมกันได้300
แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม ก็แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
เออทำยังไงก็ได้ให้มันรวมกันได้300
75
100 100 100เอ้ย100 100 75กับ25ก็300ก็ถูกไหม
ก็ได้คนดี
จะเอา100 100ก็50 50ก็ได้
ได้
ในร้อยจปร
จะเอาอะไร เป็นอสม เอออสม ชื่อเต็มคืออะไรวะ อย่าเพิ่งเรียกสิคุยอยู่ตรงนี้นะ
เอาหมอลำไง
จะไปเป็นแดนเซอร์ TikToker ไหมก็โคโยตี้ดีกว่า อยากเป็น TikToker ไหมโคโยตี้แหละ
แล้วเหมือนคนเก่งโคโยตี้โคโยตี้โคโยตี้กับอสมนี่ต้องมานะ พระไง
200ตัว50ก็ตก40
โคโยตี้
40ตัวต่อ4
อยู่กรุงเทพสบายดี เดี๋ยวรวยไม่พอ
เลี้ยงด้วยเด้อรวยแล้วก็คุณหมอมึงไปตาม
นี่แต่มันมีร้านเดียวนะที่ให้เงินวันหนึ่ง460 บาท
อืม
300ลูกเลยเหรอ
เออ ไม่อยากได้เด็กกลมๆด้วย
255เพิ่มอีก
เป็นคนตัดอ้อยก่อนเหรอแบบรู้กระบวนการผลิตไปก่อน
แล้วลองใส่เปอร์เซ็นต์ดู ว่าอยากเป็นอันไหนมากที่สุด
ตัดแล้วก็ ตัดปุ๊บแล้วก็ไปอันนั้นเองไง
โดนอ้อยทุบแล้ว หน้า
กูบอกเลยนะตอนหน้าหนาวเหม็นชิบหายเลยอ้อยอ่ะ
โอ้กูเคยมาสอบเนี่ย อะไรจะไปเก็บเหตุกูขับผ่านไล่อ้อยเหม็นชิบหายตรงโขทัยอะ ตรงนั้นที่ไปเออ เหม็นมากแล้วแบบ200เหรอทั้งหมดใช่รวม200
โคโยตี้185และนี่555นี้
75 25 60 40
อย่ามาเผด็จการนะคะ
โอเค
แต่เขาบอกอันนี้ไม่ต้องห้ามเท่ากันไม่ใช่เหรอ
หรือเราจะระบายตาม
เขาบอกไม่ให้เอาเท่ากันใช่ไหม
เขียนเลขก่อนไหม เอาเลขเขียนแล้วเราเอา
โอเคอันนี้100
สีแดงก็ตรงนี้เลย มีกบเราไหมเป้มีกบเราไหม
100
ไม่มี
50อ่ะ50นี่เอามา50
กบเล่าเบียร์
ช่วยระบาย
35 35อสมเนี่ย25นี้เกินมานิด
สีเหลือง
เกินมาประมาณ6เกินมาประมาณ10
ระบายดีๆนะ
110
ไม่ใช่ว่ามีกบเราไหมนี้
เขาบอกมันเกินได้นิดนึงไม่ใช่เหรอ ใช่เหรอเออใช่เกินมา10วันนี้5ชิปอันนี้5ชิปนี่โอ้โหชิปนี่ ว้าวเลย รีบไปไหนกูเนี่ย ก็ไม่ต้องมาใส่รถใครไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา
บินหน่อยเถอะนาที
พอดีไม่ชอบรอยอยู่หน้าใครบางคน
ไม่ใช่ไก่มันคือแมงดา
เอาแมงดามาได้
เหมือนกัน
แมงดา
บอล
อันนี้มันเป็นสีขาวๆเหรอ
อยู่อ่ะ หัวแดงๆอ่ะ
วาดเลยวาด
นาทีครึ่ง1 นาทีครึ่ง
น่าเกลียด ได้เดี๋ยวมาวาดนี่ให้หน่อย
นี่
ใครชนะมีรางวัลให้นะ
แมงงัวเหรอ ตัวสีน้ำตาลเหรอ
ชนะมีรางวัลนะ
เลย
ว่าเป็นตัวก้าง
โอ้ว่าอะไรก็ได้ว่าไปเถอะ เอาให้มันแบบไม่เป็นกระดาษเปล่าอ่ะ
พาหัวล้านพาหัวล้าน ไม่พาหัวส้มมึงคิดได้ไงก่อน
เดี๋ยวผม
จีวรกูพอทนก่อนพอ
เดี๋ยวครูจะให้พี่เลี้ยงครูแต่ละกลุ่มแจกใบงานนะคะ
รับใบงานนะคะ
แจกเลย ใบงาน ได้ไหมได้ยังได้นะกลุ่มนี้ได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
ใบงานที่ได้
อะไร อย่ามาจำกัดความคิด
ใบงานนะคะ
แจกใบงานครูไปไหม ใครได้ใบงานแล้วชูใบงานมาหน่อยมีใครได้ใบงานแล้วบ้างชูใบงานมาหน่อย ใครไม่ชูแปลว่ายังไม่ได้นะคะ น้องโชว์ ไหนได้แล้วใช่ไหม
ฟัง
อ่ะหิวข้าว เก็บงานเด็กไม่น่ารักมันอยู่ที่ ครูจะเก็บงานเด็ก
ยังไม่ได้แข่งให้คนเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวครูจับเวลานะคะ
ล็อกไหม
นั่นสิจำนวนเตียงเท่าไหร่
200
30หาร200อ้าวแล้วเมื่อกี้
อะไรนะ
เอออีกกลุ่มเมื่อกี้300แอด
เขียนในนี้เหรอ
เออคิดให้ในนี้ไหมต้องคิดในนี้ไหมไม่ต้องหรอก
แล้ว210เขาไม่ให้
ไม่รู้บ้างอะ
คิดในเรื่องการเรียนรู้แล้วก็เขียน
เลิศเลิศเลยล่ะเลิศเลิศเลยล่ะ
พ่อปั่นเนี่ยเป็นรปภไง เนี่ยที่อยู่ที่ปากกาเจาะหัวแม่ง
ระบายสีไหม
ไม่ระบาย
โอ้โห
บอกว่าไม่ใส่ผ้า
ก็บอกให้ระบาย
ใส่ผ้า ความหมายจะเปลี่ยนนะ
ใส่ผ้า
ใส่เดี่ยวปะ
เสร็จก่อนใครเขาเลย
ไม่ต้องถ่ายดีกว่ามันไม่สวยอะ
เอา 15%
อะไร
อีก10 วิเด้อ
6 5
หมดเวลาแล้วนะคะ
เอานี่ต่อไฟไหม้เหรอ
เอาวิ่งวิ่ง
สัตว์มาทั้งหมด 4ใช่แล้ว Gallery Walk คือการเล่นกิจกรรมแบบเคลื่อนไหวร่างกายค่ะแต่ตีกันนิดหน่อย มันมีแบบทั้ง 4 แล้วก็ 5 สัตว์อย่างนี้ยค่ะ แล้วก็หาสูตรหาเปอร์เซ็นต์วงกลมเอามาคูณ 100 สูตรหาจำนวนก็คือเปอร์เซ็นต์หารด้วย 100 แล้วก็จำนวนทั้งหมด แล้วก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับสูตรหามุมของพื้นที่วงกลมค่ะ
ตบมือหน่อยค่ะเด็กๆโอเค จะจบ มา ครูประจำกลุ่มมาค่ะลูกมาครูประจำกลุ่มมาค่ะ กลุ่มเมน สวยสุดเลย เดี๋ยวกันขอถ่ายกัน แชะถ่ายยังแชะ สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเท่านี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ